อันดับแรกเลยก่อนที่คุณจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่เหมาะกับตัวคุณนั้น คุณก็ต้องมีหลักก่อนว่าตัวเลขประจำตัวของคุณนั้นคืออะไรนึกออกไหมครับ บุคคลที่เกิดทั้งเจ็ดวันนั้นก็จะมีตัวเลขประจำตัวของตัวเองอยู่ทุกวันเกิดเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ใครที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขหนึ่ง หนึ่งคือเลขพระอาทิตย์ เพราะพระอาทิตย์มีดวงเดียวในโลกนี้หนึ่งคือลักษณะสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำ เพราะพระอาทิตย์มีดวงเดียวและดาวดวงอื่นต้องหมุนตามพระอาทิตย์เสมอหนึ่งคือการเริ่มต้นวันใหม่ เพราะเลขหนึ่งมันหมายถึงการเริ่มต้นสรรพสิ่งนะครับ การนับหนึ่งเหมือนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ต้องตื่นเพื่อออกไปทำมาหากินนั่นเอง นั่นคือตัวแทนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คราวนี้เมื่อคุณเข้าใจเลขของตัวคุณแล้ว คุณลองสังเกตนะว่าจริงไหมที่คุณเกิดทั้งเจ็ดวันแล้วเนี่ยมักจะมีตัวเลขเหล่านี้ไปเกี่ยวพันกับชีวิตคุณเสมอนะครับ เช่นคุณเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยก็จะตามตัวคุณไป นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขที่บ้านบัตรประชาชนนะครับ บางทีถ้าคนที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ก็จะบอกว่าเลขพระอาทิตย์เนี่ยถูกสร้างจากสิงโตหกตัว เลขหกก็จะไปเกี่ยวพันกับชีวิตคุณนะครับ หรือแม้แต่เลขพระอาทิตย์เนี่ยก็จะไปเกี่ยวพันกับเลขคู่มิตรคือเลขห้า ดังนั้นเลขสามเลขเนี่ย ก็จะเป็นเลขที่จะเกี่ยวพันกับชีวิตคุณต่อเนื่องไปตลอดชีวิต นั่นคือคนวันอาทิตย์มักจะไปผูกพันเกี่ยวกับเลขหนึ่ง เลขหก และก็เลขห้า ลองไปดูนะว่าตรงในสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับ สมมติคุณเกิดวันอาทิตย์เนี่ยตัวเลขสามตัวเลขเนี่ยที่เหมาะสมแล้ว ก็เป็นเลขที่เหมาะกับคุณในเรื่องของการใช้ตัวเลขกลุ่มนี้ในการ เป็นตัวแทนของเลขมงคล ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับ รวมถึงเลขรหัส เอ ที เอ็ม ต่างๆ แต่แน่นอนครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น มันจะมีเลขห้ามอยู่ตัวเดียว นะครับ คือเลขสาม ที่ไม่ควรใช้เลยนะ มันเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขคู่ศัตรูหรือเลขที่จะทำให้ทำลายล้างดวงชะตาของคุณไม่ดี ฉะนั้นถ้ามีเลขสามอยู่ในดวงชะตาของชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มันจะมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งความใจร้อนความมีปัญหาการมีเรื่องราวที่อาจจะเขาเรียกว่ามีมีสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตเนี่ยแบบผันผวนค่อนข้างมาก ฉะนั้นง่ายๆอย่างเช่นหนึ่ง สามเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดี เห็นไหมฮะพอเป็นเลขอาทิตย์กับเลขสามมันเป็นเลขที่ค่อนข้างแรงหนึ่ง สาม สาม หนึ่งเป็นเลขของความตายด้วย ฉะนั้นคนวันอาทิตย์ก็ต้องหลีกเลี่ยงเลขตัวนี้ เช่นเช่นเดียวกันครับ คนวันอาทิตย์นั้นยังมีเลขที่ไม่ควรใช้อยู่นะฮะ คือเลขที่เกี่ยวข้องกับศูนย์และเลขแปดและเลขสิบสอง ศูนย์ แปด สิบสอง ไม่ควรใช้ เพราะมันเป็นเลขราวที่เกี่ยวข้องกับเลขราหูนั่นเอง หรือเป็นเลขที่ทำให้ดวงพระอาทิตย์เนี่ยมันดับมันไม่สว่างไสวอย่างที่ควรจะเป็น ตามตำนานของราหูอมพระอาทิตย์หรือสุริยคราสนั่นเอง ฉะนั้นเลขที่คุณควรจะเว้นไม่ควรใช้นะคนที่เกิดวันที่คือ สาม นะศูนย์ แปด สิบสอง สิบสาม ก็เป็นเลขที่แรง นะครับพอคุณเข้าใจตัวเลขแบบนี้ปุ๊บอ่าคุณก็ไปดูสิครับเลขที่คุณอนุโลมใช้ได้เนี่ยจะเริ่มเห็นตัวเลขที่เยอะขึ้นแล้วนะฮะ ในเมื่อคุณเลขใช้เลขสามไม่ได้คุณก็มาใช้เลขหนึ่ง หกนะครับห้ามาใช้เลขเก้าได้ใช้เลขสองได้ใช้เลขสี่ได้ อ่านึกออกไหมครับมันจะเป็นเลขมงคลของคุณเช่นถ้าเกิดคุณจะตั้งคุณจะซื้อรถทะเบียนเลขทะเบียนรถเนี่ยคุณก็ใช้เป็นเลขหนึ่ง ห้าอย่างเงี้ยได้หรือห้า สี่ สองตัวก็ได้นึกออกไหมครับก็จะเป็นเลขที่เป็นมงคลกับดวงชะตาของคุณหรือคุณอาจจะใช้เลขหนึ่ง หก หนึ่ง ห้าก็ไม่เสียนะครับซึ่งก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับดวงชะตาของคุณเลยเพราะคุณเกิดวันอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่งมีกำลังหกแล้วก็เป็นเลขคู่มิตรคือเลขห้า โอเคไหมฮะ นั่นคือตัวเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ฉะนั้นใครเกิดวันอาทิตย์นะลองดูนะครับว่าเลข แบบนี้ใช้แล้วจะดีหรือเปล่าต้องพิสูจน์ครับ